ข้อสี่ เม็ดเลือดขาวใช้ออร์แกเนลชนิดใดกำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่เซลล์โดยการเกิดฟาโกไซโทซิส กอไก่ กอลจิคอมเพล็กซ์ ขอไข่ ไลโซโซม คอควาย เซนทริโอล และงองู เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมชนิดเรียบ อ่ะ เขาถามถูกไหมว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยใช้ออร์แกเนลชนิดใด ในการกำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่เซลล์โดยวิธีการเกิดฟาโกไซโตซิส อ่ะ น้องก็เริ่มดูเลยเนาะว่าก็ เวลาเซลล์เนี่ย เวลาตัวพวกอะมีบาเนี่ย หรือว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ย เวลากินสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เซลล์จะใช้วิธีที่เรียกว่าฟาโกไซโตซิส ก็คือ สมมุตินี่คือเป็นสิ่งแปลกปลอม นี่คือเป็นเม็ดเลือดขาวเนาะ มันก็จะค่อยๆยื่นยื่นตัวเซลล์ออกมา แล้วก็พยายามล้อมรอบตัวที่เราต้องการจะจับเข้าไป พอมันล้อมรอบเข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เซลล์ก็จะฟิวรวมกันแล้วอยู่ๆก็จะมีตัวไลโซโซมเข้ามารวมตัวบริเวณที่มีเวส เวสิเคิลนี้อยู่เพื่อสลายตัวนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้น น้องก็รู้แล้วว่าในการเกิดฟาโกไซโตซิสเนี่ย โดยการที่ยื่นมือไปเอาเชื้อโรคเข้ามาในเซลล์แล้ว ออร์แกเนลที่ทำหน้าที่เก็บน้ำย่อยแล้วมาปล่อยที่บริเวณของตัวแวคิโอที่ดูดเข้ามาเนี่ย ก็คือออร์แกเนลที่เรียกว่าไลโซโซมนั่นเองมาจากคำว่าไลที่ที่มันแปลว่าน้ำย่อยเลยพวกนี้มันจะเก็บพวกสารต่างๆที่ใช้ย่อย ส่วนข้ออื่นๆ Golgi complex Golgi complex ถือเป็นส่วนหนึ่งของออร์แกเนลที่ช่วยในการลำเลียงขนส่งโปรตีนถูกไหมออกนอกเซลล์ เพราะฉะนั้นนี้ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อคอควายเซนทริโอ เซนทริโอเป็นออร์แกเนลที่พบในเซลล์สัตว์ ทำหน้าที่ในการช่วยดึงโครโมโซมออกจากการใช้เวลาแบ่งเซลล์นั่นเอง อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ส่วนข้ององู Endoplasmic Reticulum ชนิดเรียบหรือที่เรียกว่า เอส อี อาร์ ทำหน้าที่อะไรนะ ทำหน้าที่ในการกำจัดสารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย โอเคไหม เพราะฉันก็ไม่ใช่ ฉันออร์แกเนลที่ทำให้เก็บน้ำย่อยเพื่อมาย่อยบริเวณ food vacuole ที่กินสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองก็คือออร์แกเนลที่ชื่อว่าไลโซโซมนั่นเองนะคะ